มื้อนี้ก็มาย่างเล่นตลาดครับ ย่างหาเบิ่งของกินอยู่ตลาด เอฟซีก็บอกให้ขอซิมฟรีอยู่ เอฟซีขอมา เดี๋ยวเบิ่งร้านเป็นตาแซ่บก่อนครับ ขอเขาซิมฟรีก่อน ตามคำขอเอฟซีครับ โอ้ มีแต่ของเป็นตากิน คนก็หลาย โอ้ กุ้งใหญ่ กุ้งใหญ่ ขายของสดก็มีครับ อาหารตามสั่งก็มี ของหลายอยู่ครับ ตลาดสีลม ตลาดเช้าสีลม โอ้ นี่อาหารเจ อาหารเจ ขอซิมได้บ่ครับพ่อค้า พอดีเอฟซีขอมา ให้ขอซิมนะครับ <laughs> ผมขอซิมแหน่หน่อยนะครับ ไปย่างตลาดมา เอฟซีให้ขอซิมฟรี ก็เลยเอามือไปจับของเขา ได้มาเป็นถุงบักใหญ่เลยครับ ครั้งแรกว่าขอซิมเขาชิ้นเดียว แต่ว่าเอามือไปจับของเขาหลายชิ้นโพด เขาก็เลยให้มาเลย จับพลิกเบิ่งนะครับ ได้มาบักใหญ่เลยบัดนี้ ของฟรีแล้วครับ ประหยัดเงินดี <laughs>